สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ เอฟ ซี น้องทองพูนเนาะครับ กะบรรยากาศ งานบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับเป็นบรรยากาศเวลาตอนนี้ก็ประมาณแปดโมง ยี่สิบครับ กับมื้อนี้ พระอาจารย์บุญหนุนเนาะครับเนาะพระอาจารย์ที่เพิ่นสิมาทำพิธีให้กะ พระอาจารย์เพิ่นว่ามื้อนี้มีราหูเข้าครับราหูก็สิออกพระอาจารย์สิ ทำพิธีให้ก็ประมาณเก้าโมงครับเก้าโมงเนาะครับเนาะกะ ตอนนี้ก็ พ่อแม่พี่น้องครับเป็นญาติพี่น้องในบ้านครับแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ ไอ้ญาติพี่น้องทางบ้านใกล้ กะทยอยมาเรื่อยๆครับ กะ มีไอติมเนาะครับเนาะมีพ่อฮักจากบ้านพายุครับเพิ่นได้เอาไอติมมาครับ มี เอฟ ซี ครับได้เอาไอติมมาเลี้ยงแขกในงานเนาะครับมื้อนี้ก็มีไอติมสองถังครับ ก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับที่ สิเดินทางมาร่วม งานในมื้อนี้เนาะครับก็ได้เฮ็ดหม้องจอดรถไว้ให้แล้วครับ ครับ หม้องจอดครับเฮ็ดเป็นทางลงให้ข้างข้างนี้เลยเนาะครับเนาะ กะรถลงจอดในกันหน้าเลยครับสอง ครับเนี่ย เตรียมสถานที่ไว้ให้จอดรถเรียบร้อยครับ เอฟ ซี บ่ต้องห่วงครับว่าสิบ่มีหม้องจอดรถนะครับเนาะกะ ได้เตรียมไว้ให้แล้วครับ ข้าว อาหารการกินก็เพียบพร้อมครับมื้อนี้เตรียมพร้อมเรียบร้อยครับ มาร่วม แสดงความยินดีครับน้องอุ๋งอิ๋งครับ มาร่วมแสดงความยินดีกับ พ่อเอกแม่หน่อยครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับก็ มาหลายแล้วครับตอนนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆครับสิฮอดเวลางานเก้าโมงก็น่าจะ เอฟ ซี ก็น่าจะหลายแล้วครับ รวมรวม
ผมจะได้จะได้นำมาฉีดตรงนี้เนี่ย ได้รถน้ำมาฉีดรถน้ำเข้า
ตอนนี้กำลังประสานงานครับก็ประสานงานรถน้ำของอบต.เนาะครับเนาะ
ผมอยู่เฮือนอุ๋งอิงนี่แหละผมอยู่เฮือนอุ๋งอิงนี่แหละ
มาซอยฉีดน้ำเพราะว่า
ไอ้วางนี่
รถรถแล่นครับรถแล่นแล้วเป็น
หาลองเจ็บสองเทื่อแล้วบ่หลับสายโทรหาว่าน่ะ
เป็นดินทรายเนาะครับมันก็เลยไงเป็นขี้ดินไงครับ
จังได๋โทรสั่งหมอกงมาฉีดให้เพิ่นเนี่ยบางนี่มันง่ายแห้งเลยหัวหน้า เพราะว่ามันมัน ทั้งทั้งดินทรายน่ะมันอยู่เหนือร่มเนาะแล้วพี่น้องเขาอยู่ในเต็นท์มันอยู่ใต้ร่มมันนี่เวลารถเล่นรถหยังมันง่ายมาก
ตอนนี้ช่างเพิ่นก็ได้เตรียมความพร้อมเนาะครับเนาะเตรียมความพร้อมเสา เสาเอกเสาโทครับ ก็มี ผู้ใหญ่บ้านครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองคูครับผู้ใหญ่บ้านสวัสดิ์แสงสกุลเนาะครับเนาะ กับ พ่อใหญ่สวยครับเป็น อบตครับ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของหมู่บ้านครับมาร่วม แสดงความยินดีครับ ทีม เตรียมงานครับเตรียม ของไหว้เนาะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับคนละไม้คนละมือครับ บรรยากาศครับแม่ครัวก็กำลังเตรียมอาหารการกินเนาะครับเนาะเพื่อให้ เพียงพอต่อความ ต้องการของ พ่อแม่พี่น้องครับ ครับ ครับ ไอติมครับไอติมมารวม ในงานเนาะครับเนาะเพิ่นเอามาซอย ร่วมงานก็หนึ่งถังครับ ให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่มาร่วมงานได้ หวานเย็นชื่นใจครับ แซ่บครับ บ่าวโทนกินแล้ว ก็ ทยอยมาเรื่อยๆครับตัก อ้ายเพิ่นก็ได้เอามา ร่วม ครับ ย่าน้องอุ๋งอิ๋งก็ออกมาแล้วครับ
เอาแบบโจกไหม
ตักไป ไปให้พวกแม่ใหญ่เนาะครับเนาะพวก ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น มาร่วมงานครับก็เอาไป ให้เพิ่นเนาะครับ ตอนนี้อ้ายเพิ่นตัก แทบบ่ทันครับ เพราะว่าอากาศตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วครับใกล้สิเก้าโมงแล้ว แดดเริ่มออกก็เริ่มร้อน ก็เริ่มสิกิน ครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ไอ้บ่าวโทนอาจสิบ่ได้ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี เนาะครับ ก็ ถ้ามีเวลาก็สิเข้าไปกดไลค์กดหัวใจให้เนาะครับเนาะแต่ก็สิตอบเป็นบางคอมเมนต์ครับ แต่ อาจสิบ่ได้ตอบทุกคอมเมนต์เนาะครับเนาะเพราะว่าก็ยากๆอยู่ครับ ซอยเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ครับเนาะ ก็ ฝาก พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ดันช่อง พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official เนาะครับเนาะให้เพิ่นได้ถึงแสน sub เนี่ยเหลืออีกประมาณ สี่พัน ครับ ก็น่าจะ ถึงแสน sub อีกบ่กี่มื้อเนาะครับเนาะสิได้ โล่เงินเพิ่นก็สิได้ถือเสื้อไผ่โล่เงินจากบอสโจครับก็ ฝากอีกหนึ่งช่องครับ ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับเป็นอีกหนึ่งช่อง การติดตามของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะสิได้ เห็นสถานการณ์ทางบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับในช่วงที่ เพิ่นไปลำทางอื่นเนาะครับเนาะกะ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ ญาติพี่น้องครับ เอฟ ซี เริ่มทยอยกันมาแล้วครับ ก็ประมาณเก้าโมงครับเก้าโมงเก้าเก้าโมงกว่าๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ แสดงความคิดเห็นเข้ามาร่วมยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณแทนพ่อแทนแม่เพิ่นเนาะครับขอบคุณแทนน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับที่ พ่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น ได้คอมเมนต์เข้ามาทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาครับ แสดงความยินดีกับน้องก็ขอบคุณหลายๆครับ อาจสิบ่ได้ตอบในคอมเมนต์เนาะครับเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็สิเป็นเป็นคลิปที่ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับที่ ร่วมยินดีกับน้องเนาะครับ สำหรับคนที่บ่ได้มาครับก็ คอมเมนต์มาแสดงความยินดีกับน้องได้ครับสำหรับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เดินทางมาครับอาหารการกินมีให้ต้อนรับเต็มที่ครับน้ำดื่ม แล้วก็ที่จอดรถครับ มีพร้อมครับ ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ทองพูนแบน้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ มีโฆษณาแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซอยเบิ่งโฆษณาให้แน่เด้อครับเป็น รายได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวโทนคนโกสิริโยบ้านหนองครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับสวัสดีครับ